สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูนิ่มอีกแล้วนะคะแต่ว่า วันนี้ครูนิ่มไม่ได้ชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมฉีกปะนะ คุณครู มีกิจกรรมใหม่มานำเสนอเด็กๆด้วยรับรองว่าต้องสนุกแน่ๆเลย กิจกรรมนี้คือกิจกรรมการพับกระดาษโอริกามินะคะฝึกกล้ามเนื้อมือได้ด้วย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ นี่ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาพับกระดาษเป็นรูปแมว นี่ เด็กๆได้กระดาษไปแล้วนะคะกระดาษคละสีเลยแต่ว่า จะพับกระดาษเป็นรูปแมวตามสีของคุณครูนะคะ คุณครูใช้สีเหลืองนะคะเด็กๆก็หยิบสีเหลืองมานะคะ วิธีการพับกระดาษทำยังไง ถึงจะเป็นรูปแมว ชมใกล้ๆพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆอุปกรณ์ของเราก็มีกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองนะคะมีกาวแล้วก็มีปากกา เอาไว้วาดใบหน้านะคะ ค่ะเรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ พับกระดาษให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ พับเข้ามา แล้ว รีดนะคะรีดให้เรียบ นี่ พับเข้าหา หมุนเข้าหาตัวนะคะเด็กๆขั้นตอนต่อไป พับเข้ามานะคะ เฉียงเล็กน้อย เฉียงออกมานะคะ แล้วกด ตรงส่วนนี้นะคะส่วนหูนะคะ อีกข้างนึงเหมือนกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะเด็กๆทันไหมคะ เสร็จแล้ว หยิบตรงส่วนตรงนี้ขึ้นมานะคะนี่ค่ะ พับเข้าไป ข้างใน หมุนกลับก่อนนะคะ ทากาวด้วยค่ะเด็กๆ จะได้ไม่หลุดนะคะ เด็กๆเปิดออกมานะคะ แล้วทากาวตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็พับติดไว้ ฝั่งนี้ด้วยค่ะ ทากาวเหมือนกันเลย ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ข้างในนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่หลุด เมื่อทากาวเสร็จแล้วเราก็จะได้ใบหน้าของแมวนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาแต่งเติมใบหน้าให้กับเจ้าแมวน้อยกันค่ะ นี่วาดตา เด็กๆจะวาดตาแบบไหนก็ได้นะคะ เอาน่ารักน่ารักเลยค่ะจมูก มีปากด้วย มีหนวด ข้างละ3เส้น เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ การพับกระดาษรูปแมวนะคะ ง่ายมากๆเลย พับกระดาษโอริกามิเป็นรูปแมวกันค่ะ เมื่อเด็กๆพับโอริกามิรูปแมวเสร็จแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย เด็กๆสามารถทำได้ แล้วก็เอาไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ นี่ น่ารักมากเลย แล้วเดี๋ยวคราวหน้า คุณครูจะพาไปพับกระดาษเป็นรูปอะไรอีกนั้น ต้องคอยติดตามชมนะคะเด็กๆ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย